โยมมีคำถามค่ะ
เชิญว่า
ค่ะ พวกที่ฟังธรรมไม่รู้เรื่องเป็นคนแบบไหนเจ้าค่ะ
อ๋อ ฟังธรรมไม่รู้เรื่องอ่าไปดู
เป็นคนแบบชนิดแบบไหนเจ้าค่ะ
เหตุในการฟังธรรมไม่รู้เรื่องห้าประการซึ่งมีหลายนัยยะอ่า เป็นคนแบบนี้เป็นคนแบบนี้ <laughs> อ่า หนึ่งคืออะไร สนใจแต่คำพูดอืม เขาจะพูดตกพูดลนนะเคยไปเทศให้อาจารย์ภาษาไทยฟังแม่ท่านพูดไม่ชัดอันนี้ไม่ถูกคำนี้ไม่ใช้ไม่ได้นะอ่าเขาจะคอยสนใจแต่คำพูด สนใจแต่ผู้พูดอืมผู้พูดเป็นอย่างนั้นอย่างนี้วิเคราะห์วิจารณ์ใหญ่เลยนะไอ้นี่ฟังไม่รู้เรื่องอีกนะ อันที่สามสนใจแต่ตัวเองนะ นะ ไม่สนใจว่าที่พูดนะพูดอะไรเพราะไปสนใจแต่ตัวเองนะ อันต่อมา มีจิตฟุ้งซ่านไม่มีจิตตั้งมั่นฟังธรรมนะ เหมือนนักเรียนเรียนในห้องอ่ะ นะเวลาครูสอนก็ใจไปอยู่ที่ห้างที่โรงหนังที่ตลาดที่ไหนตอนไหน เรียนไม่รู้เรื่องหรอกนะ ข้อสุดท้ายทำในใจไม่แยบคาย นะอ่า อ่าไปดูนัยยะอื่น <coughs> สนใจแต่คำพูดสนใจแต่ผู้พูดสนใจแต่ตัวเองเป็นคนโง่เง่าเงอะงะอืม ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นหรือเปล่านะอืม อันสุดท้าย มัวแต่สำคัญตนว่ารู้ในสิ่งที่ตนไม่รู้ฉันรู้หมดแล้วอะที่พูดมาเนี่ยแต่จริงๆไม่รู้หรอก <laughs> นะ ก็เลยไม่รู้เรื่องนะ อ่ะไปดูนัยยะอื่น <coughs> ภิกขุทั้งหลายบุคคลประกอบอยู่ด้วยเหตุห้าอย่างแม้ฟังธรรมอยู่ ก็ไม่อาจจะก้าวลงสู่นิยามคือความถูกต้องในกุศลธรรมทั้งหลายเหตุห้าอย่างอะไรเล่าห้าอย่างคือ เป็นคนลบหลู่ฟังธรรมอืม มาฟังเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มาด้วยศรัทธาแต่มา เตรียมเงื้อเลยฟาดมันจะผิดเมื่อไหร่นะอ่าใช่ไหมอ่า นะ จิตมากไปด้วยความลบหลู่แข่งดีฟังธรรมอืมฟังไปก็นี่ไม่ใช่ไอ้นนนะมันเป็นอย่างนี้เรามีความรู้มากกว่าอ่านะ คอยจ้องจับความผิดพลาดในผู้แสดงธรรมด้วยจิตมุ่งร้ายแข็งกระด้างอืม บางคนดู YouTube เอาไว้จับผิดนะใช่ไหมไอ้ผิดตรงนั้นละตรงนี้แล้วเนี่ยพวกนี้เข้าใจธรรมะไม่ได้นะ อันต่อมาเป็นคนโง่เง่าเงอะงะ ต่อมามัวสำคัญตนว่ารู้ในสิ่งที่ตนไม่รู้อ่านี่ก็อีกนัยยะหนึ่งเห็นนะ พวกนี้ฟังธรรมไม่รู้เรื่อง <coughs> พอเข้าใจไหม ที่ถาม แต่พวกที่ที่ฟังธรรมก็มีอีกแบบนะ เป็นพวก หม้อคว่ำ ให้พวกนี้ใส่น้ำเข้าไปหายหมดเลย นะอ่า ธรรมะไม่เข้า <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้นะอ่าอีกพวกหนึ่งหม้อหงาย อ่าสาดน้ำเข้าไปนี่เข้าหมด นะอ่าพวกนี้ฟังแล้วโอ้โหเข้ามีจิตตั้งมั่นสมาธิดี อีกพวกหนึ่งเหมือน เมล็ดถั่วงาที่วางบนตัก พอลุกขึ้นจากอาสนะฟังธรรมก็ล่วงกลาว นะตอนนั่งฟังเนี่ยจำได้ดีหมดเลยนะแต่พอเลิกปุ๊บหมดเลย นะไอ้ที่ฟังธรรมมาไม่รู้เรื่องอืม นี่ผู้จะเปรียบเหมือนถั่วงานะอืม พอลุกขึ้นก็ล่วงกลาว